ยังไม่ติดเลย
อันนี้มีไหม
ติดแล้วอ่ะทุกตัวเลยอ่ะ
ติดทุกตัวเปล่า
ทุกตัว ให้ทำใหม่ไหม
ทำไมยังไม่ติด
โอเค
สวัสดีปีใหม่ทุกคน ยังหนาวอยู่เลยวันนี้วันที่ 3
ติดไหม
ไม่ติดหรอก
สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้สาววีโอก็ มาหาเพื่อนๆแล้วมาคุยกัน ทักทาย มีของขวัญมาให้ด้วย ของขวัญปีใหม่ เป็นโลชั่นบำรุงผิวหน้าหนาวใช้ดี โลชั่นอยู่ใน ตะกร้านะคะ อยู่ใน ลิงก์นะคะ นี่ body lotion นะทุกคน ตัวนี้ เอาไปติดตะกร้าติดแท็กได้ทุกคน เพราะว่าตัวนี้สาววีโอทำไว้ให้แล้วนะคะ นี่ติดแท็กนะคะ เห็นไหม body lotion น้ำมัน 5 ชนิดนะคะ ตัวนี้เข้มข้นมาก เข้มข้นมาก ติดแท็ก ติดแท็ก หารายได้การวิธีการติดแท็กสาววีโอก็ทำไว้ให้แล้วนะคะ ขยับหามุมไง มุมไหนที่มันสว่างสว่าง แต่มุมมืด <laughs> นี่เนี่ยมุมนี้มุมนี้สว่างไหม นะ ขยับนิดนึง ชอบแสงแดด ตอนเช้าเช้าเนาะ แดดเช้าเช้านี้ คือแบบมันดีอ่ะ เดี๋ยวขยับหน่อย สวยอ่ะ กาแฟกันเด้อ กาแฟยามเช้าเช่นเคย กาแฟยามเช้า กาแฟ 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 นี่ body lotion น้ำมัน5ชนิดนะคะ ใช้ดีมาก หน้าหนาว ยินดีต้อนรับ ทุกคนทุกท่านนะคะ ให้ทักทาย ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจ นี่คือบรรยากาศบ้านสาววีโอนะคะ ก็ เป็นสวนเนาะ เป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ อันนี้ก็เก็บ เงินเล็กๆน้อยๆ มาซื้อแปลงไว้ มาซื้อที่ไว้นะคะ ก็ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ สู้ชีวิตนะทุกคน ถ้าเรื่องราวนะ สู้ชีวิตก็มาจาก สาวโรงงานนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณจี๊ดนะคะ วันนี้มีของคุณต้นลิ้ว สวัสดี วันนี้มีรางวัลให้ทุกคน พี่จิตจ๋านะคะ มีรางวัลให้ไปที่โพสต์นะคะ วันนี้ จะมอบบอดี้โลชั่นให้เพื่อนนะคะ เอาไปติดแท็กนะคะ เอาไปติดแท็กนะคะ สาววีโอ ใส่ลิงก์ไว้ให้ทุกคนเห็นไหมนะคะ ยินดีต้อนรับคุณจิตนะคะ ยินดีต้อนรับ คุณต้นหลิวสตอรี่นะคะ ขอบคุณนะคะ กินส้มกันหาอะไรนี่นะคะ มีส้ม จริงๆแล้วชีวิตเราก็คือ <laughs> มีกาแฟนะคะ เช้ามาต้องมีกาแฟนะอู้วันนี้หนาวเนาะคุณจิตว่าไหมวันนี้หนาวนะคะ ใช้ตัวเนี้ยบอดี้โลชั่นตัวเนี้ย วันนี้นะสาววีโอจะแจกของขวัญน้องมีเฮงจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวหลบต้นกล้วยก่อน <laughs> มันก็มีแต่ต้นกล้วยแหละเนาะ <laughs> นี่ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมต้นกล้วยเต็มเลย <laughs> จะไปหลบตรงไหนน้องก็บอกว่าหนูไม่เอาหนูไม่เอาเอาสวนนะเอาสวนผักนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้อ่ะ หลบน้องมีเฮงก่อน <laughs> พอมาแล้วจะต้องหลบมา มันมืดจะเห็นไหม มันมืดมืดตึงเลย มุมนี้มืดมีเฮงมีเฮงสบายดีนะคะ วันนี้สาววีโอนะจะมาติดพาทุกคนนะคะ มาดูมุมนี้ไหม นี่โอ้ยแดดเดี๋ยว นี่นะคะ นี่นะนี่นะคะมุมนี้สว่างไหมเดี๋ยวนะ เนี่ยมันแบบว่ามืด อ่ะ มุมนี้ นี่นะคะ body lotion มาดูกันนะคะ วันนี้จะแจกนะคะ ใครอยากได้สแกนที่อะไรนะ ลิงก์อะไรนะน้องมีเฮงสบายดีนะคะ ใครอยากได้ไปสแกน วันนี้สาววีโอแจกนะคะ แจกให้ทุกคนไป ทดลองใช้เนาะของขวัญปีใหม่นะคะ body lotion นะคะ มี2อย่างนะ วันนี้จะแจก2อย่างเดี๋ยวสักครู่นะไปหยิบก่อน วันนี้จะแจก2อย่าง แจกของขวัญปีใหม่นะคะ นี่ ให้ดูใกล้ๆ อันนี้ก็เป็นสบู่ล้างหน้านะคะ สูตรธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในร้านของสาววีโอ ทุกคนเอาไป เย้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 คุณจิตสแกนที่อะไรนะ สาววีโออ่ะ ส่งโพสต์ไว้ให้อ่ะ ไลน์นะคะ สแกนที่บ้านเขียวนะคะ สแกนที่โพสต์นะ วันนี้ไปที่โพสต์นะทุกคน แจกนะคะ บอดี้โลชั่นนะคะ น้ำมัน 5 ชนิดนะคะ น้ำมัน 5 ชนิด น้ำมันอาแกน น้ำมันอะโวคาโดนะคะ ตัวนี้คือแบบว่า พี่ยาดาได้ใช้แล้วซื้อไปเป็นโหลเลย <laughs> เยอะเยอะเยอะแจกแจกแจกน้องมีเฮงสแกนมาเลยนะคะ ของขวัญปีใหม่ของสาววีโอนะคะ ดูสินะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์บอดี้โลชั่นนะคะ สูตรเข้มข้นนะคะ เข้มข้นขนาดไหนนะ จะเอาให้ดูนะคะ หน้าหนาวคันน่ะ สาววีโออ่ะนะคะ ตัวนี้เอาอยู่ โลชั่นตามท้องตลาดเอาไม่อยู่ เพราะโลชั่นตามท้องตลาดอ่ะ เขาอ่อนไปนะคะ แต่ของเรานะคะ สแกนไปที่โพสต์นะ ไปที่โพสต์ของสาววีโอนะคะ ทุกคน ไปที่โพสต์วันนี้ลงให้แล้วนะคะ สแกนไปเลยนะคะ แล้วก็ดิดปิ๊งมาเลยน้องต้นหลิวสตอรี่นะพี่วีโอนะคะ แล้วก็ส่งมานะคะ สาววีโอจะส่งไปให้นะคะ ส่งไปให้ของขวัญปีใหม่ พี่อิงออน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อิงออน มอบของขวัญปีใหม่นะ วันนี้นะคะ โพสต์ของสาววีโอนะคะ ไปที่โพสต์ของสาววีโอนะคะ ไปที่โพสต์แล้วก็สแกนนะคะ วันนี้นะคะ มอบของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆนะคะ เป็นบอดี้โลชั่น แล้วก็ สบู่ล้างหน้านะคะ สบู่ล้างหน้า EVO Madrid นะคะ ถ้า จำหน่ายนะคะ เพื่อนๆเอาไปหารายได้เนาะ ถ้าใช้ดีก็เอาไปปักตะกร้านะคะ ไปปักตะกร้าไปติดแท็กนะคะ ไปติดแท็ก ตัวนี้วิธีการติดแท็กนะคะ สาววีโอก็ได้ส่ง ได้บอกวิธีไปแล้วในคลิปนะคะ มาดูทำไม บอดี้โลชั่นของสาววีโอ หน้าหนาวถึงใช้ได้ดีเนี่ย ถ้าเราบีบไปเนี้ยเขาจะข้นมาก ถ้าเป็นตามท้องตลาดเนี้ยจะเป็นน้ำนะทุกคน แต่ของเราอ่ะเนี่ยเห็นไหม คือจะแบบว่าข้นมากๆ อันเนี้ยนะคะ หน้าหนาวนี่เอาอยู่เลยทุกคนนะคะ ผิวคันผิวแห้ง เอาอยู่เลยสาววีโอก็เป็นคนอีกคนหนึ่งแต่ว่าดำดำเด้อ <laughs> ออกสวนไง เข้าสวนตากแดดอะไรเงี้ย <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นคนผิวดำหรอกมาอยู่บ้านหลังเนี้ยก็คือแบบว่านี่เห็นไหม มันจะแบบนี่คนเห็นไหมมันจะข้นมากนี่ มันจะข้นมันจะแบบว่าคือข้นเสร็จแล้วมันจะมีความอะไรนะ คือจะมีความเข้มข้นอ่ะมันจะทำให้หน้าหนาวสบู่หอมอ่อนๆนะคะโลชั่นเป็นยังไงคะพี่โลชั่นใช้ดีมากหอมนะคะเอาไปปักลิงก์ได้เลยเอาไปปักลิงก์ได้เลยนะคะโลชั่นตัวนี้นะคะทุกคนนะคะขายดีนะคะบางคนชอบแล้วซื้อไปเป็นโหลเลยนะคะบางคนซื้อไปเป็น2โหลเอาไปแจกของขวัญปีใหม่นะคะ ถ้าใครอยากได้เอาไปติดแท็กนะคะเอาไป ติดแท็กก็สามารถนะคะ สแกนตรงไหนสแกนตรงโพสต์ของสาววีโอวันนี้ โพสต์ไว้ให้แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าโพสต์เนี้ยจะลบตอนเที่ยงครึ่งนะคะเพราะว่ากลัวเขาจะไม่ให้อนุญาตให้เรานะคะไม่กลัวเขาอนุญาตไม่คือเขาก็ไม่อยากให้เราอะไรล่ะเขาก็ป้องกันแหละทุกคนก็เข้าใจนะคะเราก็ต้องทำตามกฎกติกาของเขาก็คือเดี๋ยวประมาณเที่ยงครึ่งอ่ะสาววีโอก็จะลบนะคะโพสต์ที่มันมี ที่ทุกคนทุกท่านสามารถส่งที่อยู่มานะคะจะได้ส่งที่อยู่มาเดี๋ยวสาววีโอจะได้ส่งตัวนี้ไปนะคะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้ามาใกล้ๆ สบู่นะคะก็อันนี้ก็คือ body lotion ที่ปักไว้ให้นะคะ เราดูเนื้อไปแล้วเนาะนะคะใครมาดูย้อนหลังนะคะสามารถไปดูได้ที่โพสต์นะคะ นี่มันจะแบบชุ่มชื้นมากนะคะชอบมากแล้วก็ หอมนะคะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะคือเป็นโลชั่นที่ทำให้ผิวของเราเนี้ยชุ่มชื้นกลางคืนนี้จะบอกคันๆเนี้ยเอาอยู่เลยนะทุกคน
แต่น้ำไม่ไหล
ผิวแห้งคันเนี้ยคือเอาอยู่เลยนะคะตัวนี้นะคะดูนะคะดูใหม่ดูใหม่ ดูใหม่อันนี้ทาไปแล้วหลายรอบนะคะนี่นะคะข้นมากนะคะถ้าเป็นโลชั่นตามท้องตลาดนี่ไหลมาเลยแต่ของ EVO Madrid นะข้นมากคุณจิตอย่าลืมสแกนมานะคะ ที่โพสต์นะคะไปที่โพสต์นะคะโพสต์ของสาววีโอนะคะวันนี้ลงไว้ให้แล้วนะคะนี่นะคะข้นมากๆหน้าหนาวผิวแห้งๆนี้เอาอยู่เลยอันนี้คือส่งให้นะคะส่งเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆนะคะนี่ทุกคนดูมันมีความข้นมีความ คือจริงๆแล้วเขาเก็บความชุ่มชื้นของเราเนี้ยยาวนานนะคะนะคะมันก็เลยทำให้อาการคันของ หน้าหนาวนะคะ นะคะบรรเทาลงนี่นะคะแล้วสาววีโอใช้จริงนะคะใช้แล้วรู้สึกว่า นะคะใช้ตัวนี้แล้วนอนหลับสบายไม่คันผิวนะคะตัว Body Lotion น้ำมัน5ชนิดของ EVO Madrid ของสาว VO นะคะนี่นะคะเป็น Body Lotion น้ำมัน5ชนิดนะคะทุกคนพอใช้แล้วเอาไปหากินต่อนะคะเอาไปปักตะกร้าต่อนะทุกคนเอาไปปักตะกร้าเอาไปหากินนะคะ ก็สร้างรายได้ให้กับเรานะคะวันนี้เรามี <laughs> เรามีเพื่อนนี่ ตึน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 นี่อ้าวอยู่ไหนล่ะ เตอเตอร์นี่มีเตอเตอร์เตอเตอร์มานั่งด้วย แต่มันเจอแดดไง เอานะคะ เจอแดด วันนี้ลมแรงแรงเด้อทุกคนสาววีโอก็นะคะ อันนี้เก็บแล้วนะคะ เก็บแล้วนะคะ ก็ใครจะอยากได้ของขวัญปีใหม่ก็ทักมานะคะ สแกนมาเลยนะคะ ที่โพสต์ของสาววีโอนะคะ มี2อย่างนะ อันนี้ส่งต่างประเทศด้วยนะคะ อันนี้ส่งท็อปมาร์เก็ตนะคะ ท็อปชอบมากนะคะ นะคะ มาดูสวนกัน เตอเตอร์นี่ เด้อค่ะ ทักทาย ทักทาย พี่รัต พี่รัตสวัสดีค่ะ เอ้าลืม สวัสดีปีใหม่พี่รัตค่ะ สวัสดีปีใหม่ <laughs> วันนี้มีเพื่อนเด้อ ปีใหม่ ปีใหม่นะคะ อันนี้ขยับไม่ได้เลย ขยับแล้วก็แบบจะเจอ เจอแดด เจอแสงเนาะ พี่รัตบอกหัวเราะกักกักกัก มา มา มากินกาแฟ มากินกาแฟ มาทาโลชั่น วันนี้แจกของรางวัลนะคะ แจกของ ขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆ ดูเนี่ย ทาไปแล้วมันจะเป็นผิวมันก็จะได้แบบเนี้ย มันจะก็เลยจะชุ่มชื้นนะคะ ชุ่มชื้นยาวนาน พี่รัฐบอกว่าสวัสดีปีใหม่สาววีโอ สวัสดีปีใหม่พี่รัฐนะคะ พี่รัฐมีสุขภาพดีนะ คนนั่งข้างๆ <laughs> อันไหนอ่ะ นี่เหรอ <laughs> นี่ <laughs> คนนั่งข้างๆน่ารักนี่นะคะ <laughs> คุณจี๊ดขอบคุณขอบคุณกอดกอดกอด <laughs> กำลังทำหน้าไอ้นี่เลย <laughs> นี่นะคะ พรีเซนเตอร์ <laughs> ใช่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 นะคะ พรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์นะคะ หนาวไหมพี่รัฐที่บ้านน่ะ นะคะ นี่นะคะ ดูดิเขามองเจ้าของเขา <laughs> พรีเซนเตอร์มองเจ้าของขำมากพี่รัฐบอกว่าครับขำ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  <laughs> อากาศหนาว อากาศเย็นนะวันเนี้ย ต้นหลิวบอกพี่รัฐสบายดีนะ น้องต้นหลิว ขอบคุณนะคะ ถ้าใครโชคดีปีใหม่กันทุกคนนะคะ ใครเก็บชั่วโมงก็ขอให้ผ่านไวๆเนาะ ใคร ผ่านแล้วขอให้คลิปดังๆปังๆ <laughs> เราทำยังไงก็ทำไม่ดังหรอกสาววีโออะทุกคน <laughs> เป็นคนทำอะไรก็ทำไม่ดังใช่ไหม เพื่อนๆเขาก็ดังกันแบบป้าอะไรนะ ป้าจะอะไรนะ ยายจันอย่างเงี้ย โอ้ยเนาะ 70-80 ทำไมเขาดังกันจัง <laughs> เราทำยังไงทำก็ไม่ดังใช่ไหม <laughs> น้องต้นหลิวขำขำขำทำยังไงก็ไม่ดังนะคะ <laughs> เงินเดือนผ่านมาก็พากันได้ตังค์กันกิ้งกั้งกิ้งกั้งแล้วพี่รัฐ เราสอง <laughs> เดือนแล้วยังไม่ได้ตังค์เลย <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ไม่หนาวเลยเหรอ ร้อนเหรอนะพี่รัฐบอกว่าต้นเลี้ยวต้นเลี้ยวกอดกอดกอดจ้านะคะ ขำๆฮาๆกันไปเด้อนะอีก5 นาทีก็ลงไลฟ์นะคะทุกคน ก็สวัสดีปีใหม่โชคดีปีใหม่กันทุกคนนะคะพี่กิตพี่กิต สวัสดีพี่กิตค่ะสวัสดีค่ะนะคะ เขาก็ทำกันดังๆปังๆ <laughs> เราทำไม่ปังหรอกใช่ไหมอะไรนะหันกล้องไปให้เพื่อนหน่อย <laughs> อ้าวทำไมอ่ะ จะดูหน้าเขาเหรอนี่ เห็นไหมล่ะเขาชื่อเนาะ <laughs> อาการอารมณ์เขาดูอารมณ์เขาด้วยเนี่ย <laughs> ยังไงอ่ะมอง <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล นะคะเขามองเจ้าของเขาพี่กิตบอกว่าพี่สาววีโอบวกบวกบวกจ้านะคะ ง่วงนอนแล้วนี่นะคะ <laughs> คนมาดูเยอะซะด้วยอ่ะ <laughs> พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์นะคะคนมาดูเยอะนะคะนะคะพรีเซนเตอร์บอดี้โลชั่นนุ้ยนุ้ยอะไรนะปุ้ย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 นะคะอารมณ์เสียใช่ไหม <laughs> ใช่พี่รัฐ <laughs> เขาหนาวไปแล้วนะคะไปหาเจ้าของเขาแล้วนะคะเจ้าของก็จะไปข้างนอก <laughs> อ้าวขำๆฮาๆกันนี่บ้านสาววีโอก็มีต้นละมุดนะคะ ละมุดลูกใหญ่ๆนี่ก็เก็บไปแล้วนะเมื่อวานนี้ก็เก็บนะคะพี่กิตบอกว่าบวกบวกบวกขอบคุณขอบคุณจ้านะคะ <laughs> สนุกสนานเฮฮากันไปเนาะเราไม่มีอะไรหรอกก็คุยกัน สนุกสนานกันไปนะ นะคะคุยกันสนุกนะแสงแดดอ่อนๆยามเช้านะคะแสงแดดยามเช้านี้ถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายอะไรนี่สวยชอบเมื่อเช้านี้ก็ออกกำลังกายนะคะตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มานั่งสมาธินะคะแล้วก็มาขึ้นไลฟ์นะคะ แล้วก็มากินกาแฟพี่กิตจ้านะคะน้องต้นหลิวนะคะถ้าเกิดใครยังไปไหนล่ะเพื่อนพี่ <laughs> พี่รัฐ <laughs> นะสั่งมาเนาะหาให้เรื่อง <laughs> หาให้เรื่องขำๆกันไปไปแล้ว <laughs> แดดน่ะ ไปแล้วไปนู่นแล้ววิ่งไปหาเจ้าของเขาแล้วนะคะ ลูกสาวนะคะลูกสาวนะคะนะคะเขาก็ปลูกผักนะคะ สวัสดีปีใหม่เด้อทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีวันปีใหม่ไทย ใช่ไหม กรุงเทพหนาว วันนี้เรียกมาเรียกมาไม่มาหรอกพี่ เขาไม่มาหรอก <laughs> เอาอย่าลืมนะทุกคนก่อนลงไลฟ์นะคะ อย่าลืมสแกนนะคะ ไปที่โพสต์สาววีโอนะ วันนี้ปล่อยโพสต์แล้วนะคะ ก่อนลงไลฟ์นะ อีก2นาทีนะคะ พี่กิตบอกว่า นะคะ อะไรนะคะ เยอะๆๆนะคะ ก่อนลงไลฟ์อย่าลืมสแกนไปที่โพสต์สาววีโอนะคะ รับของขวัญปีใหม่นะคะ ไปที่โพสต์นะคะ โพสต์เนี้ยมันจะมีQR code นะคะ ให้สแกน ของสาววีโอเองนะคะ ก็ไปโพสต์ของไปที่โพสต์สาววีโอนะคะ พอสแกนเสร็จแล้วก็ส่ง ที่อยู่มานะคะ ส่งที่อยู่มานะคะ อยู่บ้านมีตัวหนึ่งกินแล้วก็นอน <laughs> พี่รัฐ <laughs> อันเดียวกันไหม <laughs> พันธุ์เดียวกันไหม <laughs> กินแล้วก็นอนแล้วก็แบบเขารักเจ้าของเขามากนะ เขาก็รอนะคะ รอเจ้าของเขา โอเคนะคะ เดี๋ยวนะ ขยับก่อน ขยับหามุมก่อน หามุมสวยๆก่อน สวัสดีวันปีใหม่ไทย ให้บรรดาทุกท่านสุขสันต์ พันธุ์เดียวกันเหรอ อ๋อ นะคะ สวัสดีวันปีใหม่ไทย พี่กิตก็นักสู้นะคะ เป็นนักสู้ มา จะลงไลฟ์แล้ว ทักทาย ทักทายหอมปากหอมคอนะคะ กินกาแฟก่อน เห็นไหม สีมันสวยจริงๆนะทุกคนเนี่ย ถ้าถ่ายรูปตอนช่วงเวลา 8:30 9:00 อ่ะ แสงมันสวยนะ มันทำให้เราแบบว่า เอ้า พี่โปเต้ เอ้า พี่โปเต้ สวัสดี สวัสดี สวัสดีปีใหม่ นะคะ นี่ <laughs> คนนี้ไม่ได้เลย วีโอ น่าจะจับฉลากนะ <laughs> ไม่จะจับฉลากทำไม <laughs> จับฉลากเหรอ อ้าว พรุ่งนี้จับฉลาก เดี๋ยววันนี้ใครสแกนมาก็เอาเลย เดี๋ยวหนูจับฉลากนะ พรุ่งนี้จับฉลากใช่ไหม เดี๋ยวเขียนชื่อจับฉลาก วันนี้เอาวันเซิร์ฟเซิร์ฟนะคะ อีกวันหนึ่งแจก2วัน แจก2 อุ้ย พรุ่งนี้ดิ พรุ่งนี้วันเสาร์เหรอ โอ้ย พรุ่งนี้ไปดูแลคุณแม่ คุณแม่นะคะ คุณแม่ก็เท่าไหร่นะ อายุ คุณแม่สาววีโออ่ะ อายุ 80 88ทุกคนนะคะ88 80 80กว่านะคะคุณแม่นะ <laughs> 80กว่านะคะท่านอายุนะคะอายุเยอะแล้วนะแต่เขาก็ชอบใช้ตัวนี้แหละ body lotion เอาครีมไปให้คุณแม่นะคะครีมหมดไม่ได้เลยนะคะครีมหมดโลชั่นหมดไม่ได้เลย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีเวลาไม่ได้ไม่น่าได้มีเวลาไลฟ์นะคะอีกวันหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะแจก2 วัน แจกไปเรื่อยๆแหละ ขอบคุณพี่วิจารณ์คะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจพี่รัฐบอกว่าแล้ววีโออายุเท่าไหร่ล่ะ50 50 50 50บวกบวก50บวกบวกนะคะ พี่ <laughs> พี่อองออนพี่อิงออนก็ขำนะคะ <laughs> ขำอะไรพี่อิงออน <laughs> ขำอะไรขำอะไรนะคะโอเคนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีปีใหม่ทุกคนบ๊ายบายนะคะรักๆ love love โชคดีปีใหม่ แสงสวยบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณน้องต้นขอบคุณพี่รักขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณบ๊ายบายบ๊ายบายพี่กิตบอกว่าสวัสดีครับยายอิงออนนะคะพี่กิตบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนโชคดีมีสุขกันทุกคนโชคดีปีใหม่กันทุกคนค่ะบ๊ายบายอย่าลืมสแกนมานะคะจะลบ QR code เที่ยงครึ่งนะทุกคนต้องสแกนก่อนนะเพราะว่า กลัวเขาไม่อนุญาตนะคะใครต้องการ body lotion นะคะ2ตัวนี้นะคะไม่รู้แหละอันไหนใครจะโชคดีนะคะมาลุ้นกันโอเคค่ะบ๊ายบาย